การวิจัยคือการพยายามที่จะมุ่งมั่นแสวงหาคำตอบในสิ่งที่เราไม่รู้ นักวิจัยเองจะต้องมีความรักในงานวิจัยที่จะทำ มีความฝักใฝ่ มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค เพื่อให้ได้ผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไปครับ สำหรับงานวิจัยของผมก็คือการพัฒนาเชื้อราไตรโคเดอร์มาปฏิปักษ์ที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและลดโรคข้าวเป็นชีวภัณฑ์เชิงพาณิชย์ครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาก็เป็นเชื้อราที่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเป็นหลัก สำหรับที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าเดิมทีเราได้ส่งเสริมการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาชนิดสดในการควบคุมโรคของข้าวนี้เราก็ไปส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยเขาผลิตเชื้อด้วยตัวเองแล้วก็สามารถใช้ในนาข้าวของเขาเองได้เนี่ยแต่เนื่องด้วยเทคโนโลยีที่เกษตรกรไม่สามารถจะยอมรับได้หรือไม่พร้อมที่จะปฏิบัติเขาก็จะไม่ค่อยอยากผลิตเชื้อนี้เราก็เลยคิดถึงโครงการที่ว่าเราจะผลิตเชื้อที่เป็นชีวภัณฑ์สำเร็จรูป สำหรับกระบวนการผลิตชีวภัณฑ์เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราก็เริ่มจากการขยายตัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้ได้ปริมาณมากแล้วก็ต้นทุนราคาต่ำแล้วก็สามารถผลิตได้รวดเร็ว เมื่อเราได้เชื้อแล้วเราก็ทดสอบสารพาที่จะเป็นวัสดุสำหรับการผลิตเม็ดเชื้ออันนี้ โดยทั่วไปนะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เขาผลิตจำหน่ายในท้องตลาดเลยเนี่ยเขาใช้วิธีผลิตในรูปเชื้อผงแต่ในกรณีของเราเนี่ยเราผลิตในรูปเชื้ออัดเม็ดแล้วก็ไม่ผ่านกระบวนการความร้อนเพราะความร้อนอาจจะทำให้เชื้อตายได้ฉะนั้นเชื้อในเม็ดของชีวภัณฑ์เราก็จะมีชีวิตอยู่ได้ยาวนาน เกษตรกรสามารถที่จะนำไปใช้ได้ทันทีนะครับใช้ในการผสมน้ำแล้วก็แช่เมล็ดข้าวก่อนที่จะนำไปปลูกนะครับแล้วก็ใช้ฉีดพ่นได้หรือจะปล่อยไปกับน้ำข้าวนาก็ได้ครับ ซึ่งจะช่วยให้ได้ต้นข้าวที่แข็งแรงแล้วก็ช่วยเพิ่มความต้านทานโรคให้กับต้นข้าวด้วยผลผลิตก็จะได้เพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะครับยังช่วยอนุรักษ์สภาพแวดล้อมให้เกิดความสมดุลจนกระทั่งสามารถที่เราจะควบคุมโรคข้าวได้อย่างยั่งยืนครับ ชีวภัณฑ์ไตรโคเดอร์มาช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตโรคข้าวเพื่อชาวนาไทย